อ่านิสารัตน์อินมาอ่าโอเค อ่าพิมพ์เอาไว้นะครับพิมพ์เอาไว้ใครที่เข้ามาแล้ว เตชินกับ พุทธิพงศ์ยกมือมีอะไรจะพูดพูดได้เลยครับ
ครับกดผิดปุ่มครับ
<laughs>
เขาปิดกล้องได้ยังครับ
เอาออกแบบไหนครับ
มัน
อ่าเปิดกล้องกันหน่อยกันหน่อย
ถามผม ผมก็เปิดกล้องกันสองสามคนครับ
ใครที่เข้ามาใหม่นะครับ อย่าลืมไปเช็คชื่อโดยการพิมพ์ชื่อตัวเองในช่องแชทด้วยนะครับใครที่เข้ามาใหม่ ไปที่ ห้องแชทนะครับแล้วก็พิมพ์ชื่อของนักเรียน ลงไปนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรารอสมาชิกอีกสัก ห้านาทีนะฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนกัน นะครับวันนี้เราจะพูดกันในเรื่องของ การสร้างสื่อสิ่งพิมพ์นะ แต่ว่าจะเป็นการเวิร์กช็อปให้ดูซะก่อนนะครับ ถ้าเกิดให้นักเรียนทำไปด้วยเนี่ยหลายๆคนดูผ่านโทรศัพท์มือถือ ก็จะยังไม่สามารถทำตามได้นะครับ ก็เดี๋ยวเปิดมาเดี๋ยวเรา มาทำกันนะครับอีกรอบหนึ่ง นะครับนักเรียนมีปากกา จดสรุปไว้ก็จะดีมากนะครับก็จะดีมากๆ ถ้าใครเข้าจากมือถือนะครับมันจะสามารถ ตัดพื้นหลังออกได้ด้วยนะครับตัดพื้นหลังออกได้ ใช้เวลาไม่นานนะครับวันนี้เราจะใช้เวลาไม่นาน อ่าเห็นไหมครับถ้าเป็นในมือถือครูก็จะมี อ่าตอนนี้สิบเจ็ดคนแล้ว โอเคพิมพ์ไว้เลยนะครับ อ่าก่อนอื่นเดี๋ยวครูขอปิดไมค์ทุกคนไว้ก่อนนะครับจะได้ไม่เสียงรบกวนกัน ได้ยินชัดเจนดีเนาะ โอเค อ่ะก่อนอื่นสวัสดีปีใหม่นักเรียนม สองทับสอง ทุกคน นะครับ เปิดมา ปีหกสี่ นะโรงเรียนก็ไม่สามารถเปิดได้นะครับตามประกาศนะครับประกาศที่ออกมากันนะครับตอนนี้ประเทศไทย กลับมาระบาด ระลอกใหม่อีกแล้วนะครับซึ่งสถานการณ์เนี่ย หนักกว่า ในรอบแรกอีกนะครับซึ่งตอนนี้โรงเรียนเราก็หยุด นะครับโดยให้เนี่ยคุณครูเนี่ยสอนออนไลน์ นะครับ หนึ่งอาทิตย์นะครับเบื้องต้นนะครับ ซึ่ง แม้ว่าโรงเรียนจะปิดแต่เราก็ยังจัดการเรียนการสอนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องพร้อมทุกสถานการณ์นะครับ อ่ะ กลับมาเข้าเรื่องเข้าราวของเรานะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาหรือเข้ามา แต่ยังไม่ได้เช็คชื่อนะครับนักเรียนไป พิมพ์ในช่องแชทนะครับพิมพ์ชื่อตนเองไว้นะครับก็จะเช็คชื่อว่าใครมาเรียนบ้างในวันนี้นะครับ เมื่อเช้าก็มี บางคนนะครับแชทมาส่วนตัวละว่าลาไป ทำธุระลาป่วยอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะนะครับวันนี้เดี๋ยวครูจะขอแชร์หน้าจอก่อน อ่าถ้านักเรียน ดูผ่าน มือถือนะครับนักเรียนสามารถปรับจอเป็นแนวนอนได้นะครับเพราะว่า ครูใช้โน้ตบุ๊กนะครับ มันจะเป็นจอแนวขวางแนวนอนนะครับนักเรียนก็กลับจอกลับกล้องกลับมือถือตัวเองนะครับให้เป็นแนวนอนจะได้เห็น ชัดๆมากขึ้นนะครับ อ่ะ นักเรียนเห็นจอครูชัดเจนนะครับ อ่าวิธีการที่เราจะ <coughs> ทำสื่อสิ่งพิมพ์กันวันนี้นะครับในส่วนของเวิร์กช็อปแรกก็จะเป็นในเรื่องของการทำแผนพับนะครับ แผนพับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า โบชัวนั่นเองนะครับ เนาะถ้านักเรียนเคยไปตาม สถานที่ต่างๆนะครับก็จะมีพวกแผนพับต่างๆแจกไว้เป็นใบความรู้ต่างๆหรือว่าเป็นเอกสารเผยแพร่ต่างๆนะครับ อันนี้เราก็จะใช้ Microsoft Word ทำกันนะครับ เดี๋ยวนักเรียนจำ step มันจะมีอยู่ step ก็ประมาณสักสี่ขั้นตอน ในการตั้งค่าก่อนที่เราจะ สร้างได้นะครับ อันดับแรกนะครับไปเข้าโปรแกรมก่อนเลยใช่ไหมวิธีการเข้าโปรแกรม กด Start หรือไปค้นหาโปรแกรมที่ มีก็คือว่า Word นั่นเอง หรืออีกวิธีหนึ่งก็กด Start แล้ว Search ไปได้เลยก็จะหาง่ายขึ้น Word นะ พิมพ์ไปได้เลยนะ ก็จะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ Microsoft Word เปิดขึ้นมา ก็จะเลือกเอกสารเปล่า
มันย่อเป็นตัวเล็กไม่ได้เหรอครับ
นะครับ อ่า อันดับแรกนะครับ ขั้นตอนแรก อ่าเดี๋ยวครูทำหน้ากระดาษแบบนี้แล้วกัน นักเรียนจะได้เห็นง่ายๆนะครับ หน้าจอปกติหรือกระดาษปกติเนี่ยจะเป็นขนาด เอ สี่ นะครับ เป็นขนาด เอ สี่ เป็นแนวตั้ง แต่แผนพับที่เราจะทำเนี่ย มันจะเป็นแนวนอนใช่ไหมครับ อาจจะพับเป็นสองพับ สามพับ หรือสี่พับ ประมาณนี้นะครับ เท่าที่เราเคยเห็น ทีนี้เราจะต้องไปตั้งค่าหน้ากระดาษก่อน แล้วทีนี้การตั้งค่าหน้ากระดาษไปที่ตรงไหนครับ ไปที่เค้าโครงครับ มาไปในส่วนของเมนูบาร์ข้างบนนะครับ เมนูบาร์ด้านบนก็จะเป็นคำว่าเค้าโครงนะครับ หรือถ้าเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ ก็จะใช้คำว่า layout นะครับ layout ด้านบนนะครับ อันดับแรกให้เราไปจัดการการวางแนวซะก่อนนะครับ การวางแนวกระดาษก็จะมีอยู่สองอย่างคือแนวตั้งและแนวนอน นักเรียนในที่นี้เลือกเป็นแนวนอนนะครับนะก็จะได้กระดาษเป็นแนวนอน อันนี้เดี๋ยวครูซูมเข้าไปนิดนึงอ่าเป็นแนวนอนเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราต้องไปตั้งค่าขอบกระดาษก่อนนะครับ เพื่อให้สามารถพิมพ์ได้ชิดขอบมากขึ้นกว่าปกตินะครับอ่าเราไปเลือกที่เมนูระยะขอบนะครับอ่านักเรียนอย่าเพิ่งเขียนจอเล่นนะครับแหมรู้ว่าทำได้อย่าเพิ่งทำนะอ่าไปที่ระยะขอบแบบกำหนดเองนะครับ เลือกครับ
ขอโทษขอโทษค่ะ
อุ้ยอุ้ยเสียงดัง
อ่านักเรียนจำขั้นตอนไว้เลยนะครับ ระยะขอบปกติเนี่ยมันจะเป็น สองจุดห้าสี่ เซนติเมตรนะครับ มีหน่วยเป็นเซนติเมตร ทั้งบนล่างซ้ายขวาเลย แต่ว่าในแผนพับเนี่ยหรือบัวชัวเนี่ยเราจะต้องการให้ขอบเล็กกว่านี้ ก็เราอาจจะตั้งเป็น หนึ่งจุดสอง เซนก็ได้ นักเรียนสามารถพิมพ์เอาอะไรก็ได้นะครับ หนึ่งจุดสอง หรือจะกดปุ่มข้างล่างเงี้ยก็ได้นะครับ เหมือนกันอ่าเอาด้านละ หนึ่งจุดสอง ก็แล้วกัน หรือหนึ่ง หนึ่งก็ได้ครับ ไม่ไม่ฟิกครับตรงนี้นะครับอ่าตอนนั้นกดตกลง นะครับระยะขอบก็จะ แคบลงนะครับ แคบลง นะ จากนั้น ไปที่ คอลัมน์ครับเดี๋ยวเราจะมาแบ่งคอลัมน์ของแผนพับออกเป็นสามคอลัมน์ ไปที่ คอลัมน์ครับ เลือก สามครับหนึ่ง สอง สามคอลัมน์เอาเป็นสามคอลัมน์นะครับ เนาะโดยปกติแล้วจะมีหนึ่งคอลัมน์นะครับเราจะทำโบรชัวร์หรือทำแผนพับก็เลือกเป็นสามคอลัมน์ นะครับ
อะไรพี่เรียนอยู่
จะมีจุดสังเกต ด้านบนนะครับของแถบไม้บรรทัดนะครับ
ทำไม
เป็น สามคอลัมน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งแผนพับเนี่ย ถ้านักเรียนสังเกตดีๆมันจะเป็นแบบหน้าหลังถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแทรกออกมาอีกหนึ่งหน้านะครับ อีกหนึ่งหน้า ตอนนี้มีอยู่หน้าเดียว ไปที่แทรก หน้าเปล่านะครับในส่วนของหน้าเปล่านะครับเพื่อให้ได้อีกหนึ่งหน้า อ่าเดี๋ยวครูซูมออกให้ดูเห็นไหมครับ เราจะได้กระดาษมา สองหน้าเรียบร้อย นะครับ ทีนี้ เราจะใส่ อะไรบ้างในแผนพับแล้วใส่ตรงไหนของหน้ากระดาษ นะครับมี
เออ เอ็งลืมปิดไมค์ปิดไมค์
อ่าโอเค นักเรียนเข้ามาปิดไมค์กันด้วยนะครับปิดไมค์กันด้วยไม่งั้นเสียงจะลั่นเลย อ่านะครับไปต่อนะฮะ จากนั้น ในส่วนของ คอลัมน์แรกเราเรียกเป็นคอลัมน์นะครับนะคอลัมน์อันนี้หน้าที่หนึ่งคอลัมน์ที่หนึ่งหน้าที่สองนะครับว่ากันไปมีสามคอลัมน์ในส่วนของคอลัมน์แรก จะเป็นในส่วนของ หน้าที่หกเออหน้าที่ห้าครับ อันนี้นะหน้าแรกนะครับหน้าแรกคอลัมน์แรกจะเป็นส่วนของ หน้าที่ห้าครับ หรือส่วนที่ห้าก็ได้หน้าที่ห้าส่วนที่ห้าก็ได้นะครับ แล้วในคอลัมน์ที่สองของหน้าแรกก็จะเป็น หน้าที่หกครับ อันนี้คือลำดับนะครับ หน้าที่หกหรือหน้าสุดท้ายนั่นเองมีทั้งหมดหกคอลัมน์นะครับ คอลัมน์ที่หกหน้าที่หกนะครับ แล้วส่วน คอลัมน์ที่สาม ของหน้าแรกนะครับจะเป็นส่วนของ หน้าแรกครับ หน้าแรกหรือส่วนแรกนะครับตรงนี้ อาจจะเรียกว่าส่วนของ ส่วนปกก็ได้ครับ หน้าปกมัน หน้าปกจะอยู่ตรงคอลัมน์ที่สามของหน้าแรกนะครับนักเรียนลองสังเกตลำดับให้ดีๆ นะครับอันนี้จะเป็นส่วนของชื่อเรื่องชื่อ โบรชัวร์ที่เราทำนะครับ จากนั้นครับ มาในหน้าที่สอง คอลัมน์แรก ตรงนี้ จะเป็นส่วนของ หน้าที่สองครับ อ่าเนื้อเรื่องจะเริ่มจากตรงนี้ครับ อันนี้เป็นส่วนของปกเรื่องราวต่างๆแนะนำนะครับ แล้วเนื้อเรื่องจะเริ่มจากตรงนี้ครับหน้าที่สอง แล้วก็ หน้าที่สามครับ และ หน้าที่สี่นะครับส่วนของแผ่นที่สองจะมีสามคอลัมน์เหมือนกันนะครับ แต่ลำดับจะเป็นอย่างนี้นะครับลำดับจะเป็นสอง สาม สี่ นะครับนักเรียนลอง capture เอาไว้นะครับในส่วนของลำดับ ของหน้ากระดาษนะครับจะเป็นตามนี้ นะครับ หน้าแรก สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ เวลาเราปริ้นออกมามันก็จะ ตรงกับแผนพับและลำดับชัดเจนนะครับ ถ้าเราไม่รู้ลำดับเนี่ยเราไปพิมพ์มั่วเราไม่รู้จะวางไว้ตรงไหนนะเวลาเรามาทำเป็นแผนพับมันก็ไม่สามารถเรียงลำดับได้เนื้อหามันก็จะโดดข้ามไปข้ามมาไม่เรียงกัน นะครับ อ่ะแล้วเมื่อเราได้ รู้ลำดับแล้วแบ่งคอลัมน์เรียบร้อยแล้ว มีอะไรอีกบ้างที่เราจะต้องทำตกแต่งครับตกแต่ง ตกแต่งครับเราสามารถเข้า Google ได้เลยนะครับ นักเรียนสามารถเอากรอบสวยๆหรือว่าเทมเพลตมาตกแต่งโบรชัวร์ของเราได้นะครับโบรชัวร์ของเราได้ search ว่าอะไร นักเรียนอาจจะ search ว่า กรอบสวยๆก็ได้หรือเอาเป็นตัวการ์ตูนก็ได้นักเรียนอาจจะไม่เอาเป็นกรอบก็ได้ นะครับ ค้นรูป อ่า อ่าครูเอานี้ก็แล้วกัน โอ้เล็กไปเล็กไป อ่าครูก็ได้รูปภาพแล้ว อ่าครูก็ทำการ มาที่ Word แทรก รูปภาพอุปกรณ์นี้นะครับ อ่าเมื่อกี้ครูที่ดาวน์โหลด ก็ทำการกดแทรกมา ก็ได้แล้วนะครับ ขั้นตอน การแทรกรูปภาพและการจัดตำแหน่งของมันนะครับครูมีข้อแนะนำอย่างนี้ นะครับ ให้นักเรียนแทรกภาพมาแต่ละภาพอะไรก็ตามแต่คลิกที่รูปภาพ ไปที่รูปแบบ นะครับรูปแบบ แล้วไปเลือกการตัดข้อความ เลือกเป็น ข้างหน้าหรือข้างหลังข้อความก็ได้ นะครับ ในที่นี้เราจะเอาไว้เป็นพื้นหลังเราก็ต้องเอาไว้หลังข้อความนะครับหลังจากนั้นก็ ปรับขนาดได้เห็นไหมครับแล้วเวลาเราเลื่อนไปไหนมันก็จะ เป็นอิสระนะครับตัวหนังสือหรือวัตถุอื่นๆก็จะไม่เลื่อนตามนะครับ เดี๋ยวครูจัดให้มันเต็มหน้ากระดาษจะได้สวยๆ อันนี้อยู่ที่ความชอบนะครับใครชอบดอกไม้ใครชอบอะไรก็เอามาใส่ได้ อ่าเดี๋ยวครูใส่ตรงนี้อีกหน้าหนึ่ง อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วในส่วนของเนื้อหา นะครับ ในส่วนของหน้าปกนะครับ อ่าเดี๋ยวครูจะพิมพ์ ตัวอักษรลงใส่ในนี้ไว้นะครับ ว่าจะใส่อะไรบ้าง อ่าอาจจะเป็น แผ่น พับ ให้ ว่าครูพิมพ์ชื่อเรื่องไปเลยก็ได้อ่าไม่มีปัญหา ครูจะทำโควิดนะเรื่องโควิด สิบเก้า นะเรื่อง ฮิตๆเลยถ้าเกิดกล่องข้อความของเรามันมีสีเราก็สามารถลบสีออกได้ไปที่ รูปแบบ นะครับเติมสีรูปร่างเราก็เลือกเป็นไม่เติมนะครับมันจะได้ไม่บังไม่ไม่ทับพื้นหลังสวยๆของเราเส้นกรอบเราไม่เอาก็ไม่มีเส้นกรอบนะครับ มาจัดลงมานิดนึง อ่าครูได้ละโควิด สิบเก้า อ่าจัดทำโดยอะไรก็ว่าไป ตัวมันใหญ่เกินไปนะก็ย่อลงมา อ่า ชั้นอ่า ว่าขออภัยนักเรียน ใส่โรงเรียนไปนิดนึง จากนั้นครับอ่าครูสมมติครูได้หน้าปกละครูอยากได้รูปภาพสวยๆ ครูก็ไปที่ Google เหมือนเดิม ครูไปเอารูปไวรัสมาก่อน นะครูก็ไปเอารูปไวรัสสวยๆมาตกแต่งนะครับตกแต่งได้ อ่าครูเอารูปไวรัสตัวนี้ก็แล้วกันรูป อ่ารูปไวรัสโควิด ครูก็ทำการบันทึกเป็น เซฟ กลับมาที่ Word ของเรา แทรก รูปภาพเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับเวลาเราได้รูปภาพมาเห็นไหมครับ ตัวอักษรอักษรอะไรวัตถุต่างมันจะเคลื่อนหนีหมดนะครับให้เราไปที่ตัดข้อความ ในที่นี้เราจะเอาไว้เป็น ข้อรูปภาพตกแต่งก็เอาไว้ข้างหน้าข้อความก็ได้นะครับจากนั้นเราก็เลือกได้ตามอิสระ ย่อลงนิดนึง อ่าได้แล้วนะครับหน้าปก ครูอาจจะเอาแบบไม่สวยนะนักเรียนไปทำนักเรียนก็ต้องออกแบบให้สวยกว่าครูนะ อ่ะแล้วทีนี้ เราได้รูปภาพหน้าปกมาแล้วเนื้อหาล่ะ อ่าครูก็ไป search หาเรื่องโควิดมา เนี่ยครูก็ไปดูเว็บไซต์ต่างๆว่า โควิดคืออะไร นะครับ อ่าครูก็ได้เนื้อหาครูก็ทำการคัดลอก มาเลย ทีนี้ เราจะต้องใส่ข้อมูลในส่วนของหน้าที่สองนะครับ มาใส่หน้าตรงนี้หน้านี้ยังไม่ยังไม่ต้องนะครับอ่าเราจะมาใส่หน้าตรงนี้ ครูก็วางข้อความที่ครูคัดลอกมาอ่าตัวใหญ่ไปก็ปรับให้เล็กลง เห็นไหมครับ อันนี้เราก็เอาให้มันไม่มีสีไม่มีเส้น ลงมานิดนึง ก็ปรับให้สวยงาม หัวข้อก็ใส่ใหญ่ๆ ไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า คืออะไร ก็จะมี เนื้อหาต่างๆขึ้นมา แล้วในส่วนของหน้าที่สามที่สี่ก็จะเป็น อะไรอ่ะ เมื่อติดอาการจะมีอาการอย่างไร กลุ่มเสี่ยงมีใครบ้างเห็นไหมครับ ก็จะเป็น ความรู้ให้ความรู้ต่างๆนะครับ วิธีป้องกันทำยังไงนะฮะ ก็มาที่ใส่หน้าสามหน้าสี่ไล่ลงมา แล้วก็มาต่อที่หน้าห้าหน้าหก จนครบนะครับ โอเคไหม อ่าเดี๋ยวครูเอามาวางไว้ก่อน อ่าเรียบร้อยโดยประมาณอันนี้ครูทำคร่าวๆไว้ให้ดู นะครับในเรื่องของการทำโบชัวโควิด สิบเก้า นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับประมาณนี้ step ทบทวนนิดนึง step ของการทำ นะครับเราเปิดไฟล์ขึ้นมาปุ๊บ step ขึ้นมาคือ ตั้งค่า แนวกระดาษนะครับตั้งค่าแนวกระดาษให้เป็นแนวนอนปรับระยะขอบนะครับให้ แคบลง จากนั้นตั้งคอลัมน์ให้เป็นสามคอลัมน์และจากนั้นก็ แยกออกมาเป็นสองหน้านะครับมี step ประมาณนี้นะครับ อ่ามีประมาณนี้ อ่ามีใครจะถามอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับมีใครสงสัยอะไรเกี่ยวกับการทำโบชัวไหมในเรื่องของเทคนิคการทำ เดี๋ยว
ผมโหลด
ถ้าโรงเรียนเปิดนะครับถ้าโรงเรียนเปิดใน สัปดาห์หน้านะครับก็คือ วันอังคารหน้านะครับอาจจะได้ให้นักเรียนลองทำแผนภูมิ โบชัวของตัวเองนะครับอาจจะมีการแทรกรูปภาพมาใส่ นะครับ
ครับ
มีใครจะถามอะไรเพิ่มเติมไหม
ผมดาวน์โหลดไม่ได้
ไม่ค่ะ
ดาวน์โหลดอะไรครับ
Word นี่แหละครับ
หมายถึงลงใน พี ซี เหรอคอม พี ซี ใช่ไหมคอมตั้งโต๊ะใช่ไหม
ครับ
โหลดเวอร์ชันไหน
เอามา มาก
ไม่รู้มันเป็นเวอร์ชันใหม่ให้ผมครับ เวอร์ชันใหม่
เขาก็เปิดมาอยู่แล้วอะ
ไม่เสียสอง
อ่ามีอะไรถามสอบถามได้เลย
มัน มันเขียนเสียสองพันเลยไม่กล้าโหลดเลย
เอาโหลดเอาโหลดที่เป็นเวอร์ชัน crack ก็ได้พูดง่ายก็คือเวอร์ชันเถื่อนมาลงก่อนก็ได้ ถ้าไม่มีตังค์ซื้อของแท้
แพงไปสองพัน
อ่าถ้ายังไม่มีกำลังซื้อก็
ต้องโหลดใน
ไอของเถื่อนไปก่อน
ต้องโหลดใน Google เหรอ
ครับเยอะแยะเลยใน Google หรือก็ทักครูมาถามส่วนตัวก็ได้อันนี้เราคุยกันได้
โอเคครับ
อ่าหรือเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับใครมีปัญหาอะไรก็ถามครูได้
เดี๋ยวนะ
อ่าอย่าลืมเช็คชื่อกันด้วยนะครับ
มีออเดอร์
อ่าถ้า
ค่ะ
หิวข้าวกันแล้วใช่ไหม
ไม่หิวค่ะกินมาแล้วเรากินมา
ไม่หิว อ๋อเหรอ อ่านั่น
หิวค่ะครูหิวค่ะ
อ๋อ
โอเค
จะไปกินข้าวค่ะครู
โอเค
ตำตู้เย็น
หิวข้าวมากเลย
ไอเอเลี่ยน
ค้าง
ไมเอเลี่ยน
เปิดไมค์ชนกันหลายคน
กลับมาอยู่ที่
โอ้โห อะไรวะเนี่ย เยอะแยะเลย
ครูคะไปกินข้าวได้
อ่าเดี๋ยวครูจะปล่อยแล้วเดี๋ยวครูจะปล่อยแล้วนะ อ่าตอนนี้สมาชิกเข้ามายี่สิบคนโอเคหากของครูก็เหลือประมาณสิบแปดคน
นั่งเองด้วย
อะไรนะครับ
เปล่าค่ะ
ใครจะกินข้าวนั่งกินหน้ากล้องได้
บอมี
เรียนของครูกี่ชั่วโมง
หนูว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
โอเคครับตามสะดวกเลย อ่ะ
อันตลาดค่ะ หนูหน้าลอยไปไหมคะ
ไม่ลอยแล้ว
โอ้ยไม่ไม่สะท้อน
เราอยู่ด้วยกัน
ถ้า
หนูอยู่ด้วย
ถ้าไม่เออมันอยู่ใกล้กันใช่ไหมล่ะ
โทรศัพท์เอาไปปาทิ้งเครื่องนึงดิ
เออใช่ใช่ใช่ปิดไมค์สักคนนึงพร้อมกัน
ปิดไมค์ดิ
เออ เปิดเปิด
มึงปิดไมค์
ก็บอกโอ้โหมาส่องให้ครูดูทำไมแล้วมันแสบหู
อ่าเช็คชื่อกันครบแล้วนะ ถ้าเกิดไม่มีอะไรจะสอบถามแล้วก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับก็จะฝากในเรื่องของการดูแลตัวเองนะครับช่วงนี้อย่าเพิ่งไปไหนมาไหน ครับอย่าเพิ่งออกนอกพื้นที่ ถ้ามีความจำเป็นจะออกก็อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยนะครับเพราะตอนนี้สถานการณ์น่าเป็นห่วงมาก
กำลังจะตาย
นะครับเมื่อวานก็เจ็ดร้อยกว่าราย นะครับเดี๋ยวรอข่าววันนี้ไม่รู้เท่าไหร่เนี่ยคงไม่ได้
ผมคือหนึ่งในนั้น
อ่าโอเคนะครับก็
เกลียดพี่ภู
ดูแลตัวเองด้วยครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ
มึง
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน
สวัสดีค่ะครู